เนี่ย
เอาเอา เห็นรูอีกแล้วครับผม มากินแบบคนอีสานครับ ดูวิธีเสียบเหยื่อ โพทองครับ เหยื่อหมูครับผม ดูกันไปยาวๆครับ บ่มีกบกระโดดลงคือวันนั้นวะ เฮ้ย กบกระโดดลงวันนั้นน่ะ ชันปะ นี่มา ไปอันนั้นดิ มาดูกัน มาดูครับผม โพทอง จะทำอะไรให้ดู ดูครับรูนี่ครับ <laughs> ตัวแรกแหกหมานครับผม กินคามือโพทองเลยครับ ดูครับผมดูไซส์ ดูไซส์ของ ไซส์งามไหมครับดู ดูครับผม หนึ่ง โอ้โห สุดยอดครับผมสุดยอด โอ้ยโอ้ย ตัวแรกแหกหมานครับผมโอ้ โอ้ ไม่ไม่ไม่ มาแรกแห้งมันครับ ครับโอ้ย กินคามือเลยครับ วิถี สุดยอดสุดยอดไปใหญ่ เอ้ย ดูอีกตัวครับผม ดูอีกตัวหนึ่งครับ เพิ่งใส่ด้วยครับนี่ ดู โอ้โห ตัวใสผักครับโอ้ยเจ้า โอ้ยกดไลค์ให้เลยครับโอ้ สุดยอดโอ้ เพิ่งใส่ด้วยครับ โอ้ยแน่นอนแต่ว่า
ไม่มีตัดต่อครับไม่มีตัดต่อ
โอ้ย สาน้อยๆเองนะครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
ไก่ไม่ไก่บ่อนานากินนี่นะ ยังยัง
นี่แหละครับวิถีของคน บ้านนอกครับคนโคราช หาอยู่หากินครับใส่ปลาไหล โอ้โห มาอีกแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับโอ้โหใส่ไปสามรูสี่รูได้ สี่ตัวแล้วครับ โอ้แน่นอนนี่เลยว่ะโอ้อะไรเจ้า วิธี เอานี่หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
เอาเอาไปไปเลยไปกินไปเลยเนี่ย
เอาให้ใหญ่ ให้ใหญ่ โอ้แน่นอนนะเหลืออีกจักเหลืออีกจักอัน เหลือ เหลืออีกสามรู โอ้ใส่ไปห้ารูก็ยี่ห้าตัวแล้วครับ ไปดูกันยาวๆครับผม อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้เสียนด้วยนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆดูกันยาวๆครับ มาบ่อใหม่ครับผม สามแต้มแล้วครับ ไปแล้วครับไป
บ่ ที่ทวีซื้อน่ะ
บ่อใหม่ครับบ่อใหม่ พี่ไก่ มาแม่ได้สามแต้มแล้วแม่มานั่งพามา โอ้ยมามามานี่ ก็ลองไปดูจะ
ช่วงทางครับ
ฮะ เขาเอาจนมุนแล้ว
กินเถอะ
ดูครับรูนี่ครับ
ดูงามตัวที่ดู
โพทองนะ พานโพทอง หากินแถวนี้จนบ่มี บ่อง อีใส่แล้ว เนี่ยเขาเห็นมาเออเบิดอีกแล้วสากูครับว่า
ของหอยเนี่ย นั่นน่ะ
ครับอีใส่แบบนี้นะครับ ยามมันกินมันก็ดึงลงไปนะครับ วิธีใส่เอียน เหยื่อหมูครับเหยื่อหมู มาซ้ำรอยเก่าเขาครับ ลองดูกันยาวๆครับว่าจะมีหรือไม่มี ซ้ำรอยเก่าเขาแล้ว มันอยู่กับฝีมือดอกครับ <laughs> ถ่ายให้เอาหามาหามา แม่นแม่นบ่นอรูปู โอ้โห
มึงจะลอยไปกลางซาเด้เกิดเด้
เอียนครับตัวใหญ่ๆ
เลยไปตกว่ะ
หามาสี่ นายพรานครับวันนี้ มาสี่คนครับ
มาสี่คน น้อยเดือนน้อย อืมดูลมมันนี่
ลังนกลังนก โอ้ยลมแรงมากเลยครับ ไปครับดูบ่อต่อไปครับผม มา มาสามแต้มเหมือนเดิมครับ ใส่ไว้แล้วครับ สี่รู ปลาไหลครับไปครับผม สวัสดีแล้ว ดูกันยาวๆครับ ผ่าน ไป ไปดูกันครับ
เอาเลยบ่รู้ไงฮะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวบ่ไงครับผม
หมวก
เอาลูกนี่บ่อันบ่ได้ฮะ
อันนี้ต้น
ลูกที่ได้ฮะ เดี๋ยวมันก็มี
เดี๋ยวต้องอย่างนี้วูนเรื่องอะไร นะครับกินนะครับ
กินแล้วครับผม มาดูกันกัน มาดูมาดู เฮ้ย ดูโพทองดึงไหมดูครับโอ้ยเจ้า ยกโป้แล้วครับ
สี่แต้ม
โอ้ใหญ่ครับ กินป่ะ เอาไว้ทำไว้กิน กินโอ้ย โอ้ยใส่ไว้จักสิบลูกก็พอแล้ว เออ เออใหญ่ไก่ก็งง
ไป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 
มันหมดบองใส่นี่แล้ว เหลืออีกลูกนึงว่ะ โอ้ยลูกนี่ยังบ่ดึง
โอ้ตานี่เป็นรุ่นตานี่เป็นรุ่นก็ตานั่นเว้ย
ดึงยัง ดึงยัง เอากินเสืออ่ะติดเสืออ่ะ เออ
ติดติด
เออ เอ้ยดู ว้ายมาพอได้ได้เสืออ่ะ
ผมใต้
เฮ้ยสามแต้มครับ อืม
แหลม
แหลมเลย
เอาแล้วพวกเขาแล้วบัดนี้
หมดแล้ว
ตานี่จะลงลุยก็ตานั้นเว้ยตานั้นดู
หมดแล้ว ฮะ อีกจักแต้มแต้มหนึ่งวะ
อย่าหมดว่ะ
เอาใส่ใส่ใส่ไอ้ใหญ่
เดี๋ยว
บ่เอา
มันก็
นี่นะคือของแท้
อ๋อ
ติดเพาะ
ขอเอาเบ็ดเอาเหยื่อนี่ก็ได้เอานี่ไว้ ก็ใส่ไปยามนึงเอานี่พ่อ
ดึง ดึงไปหมดเออ
ไม่แล้วไม่ต้อง
เฮ้ยจับเอียนอยู่นี่เห็นบ่นี่จับเอียนมือเปล่านี่
เบ็ดก็ได้ เอาเบ็ดเอาเบ็ดท่านนี่ก็ได้
โอ้ยเก่งเถอะเนาะ ไหนอันนั้น โอ้กินจะเหยื่อหางเอ้ย ดูดกินเบิดเลย กลับมาได้อยู่แล้วตัวนี้
มันยำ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 กินแล้วมันก็ค่าย
บางทีมันดูดเอาซื่อๆนี่แหละ